สวัสดีฮะทุกคนอยู่กับช่อง puppyATK นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาทำดาบโอเด้งนะครับสุดยอดดาบเทพยอดนิยมเล่มหนึ่งของเกมนี้เลยทีเดียวนะฮะเงื่อนไขในการทำเราต้องมีดาบทูชิตะและก็ดาบยามะใครยังไม่ทำก็ไปทำมาซะก่อนนะครับแล้วก็ต้องเก็บ mastery ให้ได้อย่างละ400นะฮะในการเริ่ม quest นะครับให้เรามาที่หลังแมนชั่นเกาะเต่าก่อนนะฮะก่อนที่จะเริ่มทำ quest นะครับทราบกันหรือยังฮะว่า Blox Fruits เนี่ยสามารถเล่นบนมือถือแล้วต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดเล่นได้ด้วยนะฮะเหมือนกับ PC เลยเล่นง่ายถนัดมือยิ่งกว่าเดิมนะครับเก็บเวลลงดันล่าบอสสบายชิวๆนะฮะใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะ มาเริ่มทำ quest กันต่อนะครับให้เราออกมาที่หลังแมนชั่นด้านซ้ายของเกาะเต่านะครับผมก็จะมีตึกอยู่หลังนึงนะครับผมก็ให้เราเนี่ยมารับ quest นะครับที่นี่นะฮะก่อนอื่นนะให้เรามาที่หลังตึกก่อนนะครับก็ต้องมาคุยกับ NPC ตัวหนึ่งก่อนนะฮะเพื่อเปิด quest นะทุกคนจากนั้นเนี่ยก็ให้เดินทางไปยังด้านหน้านะทุกคนของตัวตึกมันก็จะมีอุโมงค์อยู่นะฮะให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปเลยครับทุกคนซึ่งก็ที่นี่จะเป็นที่ที่รับ quest สอง quest หลักๆนะครับก็คือ quest ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเป็นของทูชิตะนะครับฝั่งขวาเป็นของยามะนะฮะเราเริ่มรับ quest ฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับพยายามทำให้เสร็จทีละด้านนะจะได้ไม่งงนะครับ quest ฝั่งทูชิตะจะมีอยู่3 quest ย่อยนะครับทุกคนก็รับ quest แรกมาแล้วนะฮะ quest แรกเนี่ยให้เราเนี่ยไปคุยกับ NPC เช่าเรือ VIP นะฮะก็จะอยู่ที่ท่าเรือของเมืองต่างๆนะครับแต่จุดที่ผมจะไปนะครับก็จะเป็นจุดที่เกาะเต่าก่อนนะฮะ ซึ่งมาบริเวณหน้าเกาะเต่านะฮะก็คุยไปนะทุกคน นี่นะครับกดคุยปุ๊บนะฮะมันก็จะเด้งข้อความขึ้นมานะครับให้เรากดต่อไปนะต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นกด Pardon me นะครับ กดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เสร็จจุดแรกนะครับเราก็ไปยังท่าเรือต่อไปได้เลยนะครับจุดต่อไปผมจะไปที่เกาะปราสาทกลางนะครับก็จะมีท่าเรืออยู่นะฮะให้เราเนี่ยเข้าไปคุยกับ NPC ตัวเดิมแบบเดิมเป๊ะเลยนะทุกคนและจุดสุดท้ายนะผมเลือกเป็นที่เกาะสตรีหรือว่าเกาะไฮด้านะครับก็คุยไปเหมือนเดิมนะครับเลือก Pardon me นะครับก็เสร็จแล้วนะฮะจากนั้นก็ให้เรากลับไปที่ตึกรับ quest ดาบโอเด้งนะครับหลังจากทุกครั้งที่เราทำภารกิจเสร็จนะครับเราก็จะได้ shard มาสีแดงๆแบบนี้นะทุกคนก็มีทั้งหมด6อันด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าจะมีทั้งหมด6ภารกิจย่อยนะครับก็มารับ quest ที่2กันต่อได้เลยนะฮะที่ฝั่งทูชิตะนะครับซึ่ง quest ต่อไปนะครับมันจะให้เราเนี่ยไปเล่นอีเวนต์เกาะปราสาทกลางนะครับอีเวนต์ที่จะเกิดขึ้นทุกราวๆ1ชั่วโมง15นาทีนะครับเป็นอีเวนต์ที่จะมีโจรนะฮะมาบุกปราสาทกลางนะทุกคนอีเวนต์นี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเล่นนะครับจะมีข้อความแจ้งเตือนด้านบนจอนะครับประมาณว่ามีกลุ่มโจรมาบุกเกาะปราสาทกลางนะครับก็ให้เราเนี่ยจัดการพวกเหล่าโจรพวกนี้ไปให้หมดนะครับแค่นี้ก็จะผ่าน quest นะครับแล้วเราก็ยังสามารถลุ้นผลไม้ปีศาจจากอีเวนต์นี้ได้อีกด้วยนะฮะก็บังเอิญว่าผมดวงดีนะครับก็เลยได้ผลไม้ปีศาจของลูฟี่มาด้วยนะครับผลยางยืดนั่นเองต่อไปนะครับก็ให้เรากลับมารับ quest ที่เดิมนะครับ เป็น quest ที่3ฮะ quest นี้เนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยไปปราบบิ๊กมัมนะทุกคนซึ่งเป็นบอสนะครับเราต้องพุ่งหน้าไปที่เกาะบิ๊กมัมฮะซึ่งเชื่อว่าทุกคนน่าจะไปถูกกันนะครับเพราะว่ามาในโลก3แล้วนะฮะ ก็นี่คือเกาะบิ๊กมัมนะครับ ทางขึ้นมันก็จะยาวๆนิดนึงนะพิสดารอยู่กับเพื่อนเลยนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นบ้านรูปหมวกอะทุกคน เข้าไปข้างในนะครับก็จะเจอกับบิ๊กมัมนะยืนรอเราอยู่เราก็จัดการสังหารนางไปนะทุกคนหลังจากที่สังหารเสร็จนะครับเราก็จะถูกวาร์ปพาไปยังห้องบอสพิเศษนะครับในห้องนี้เนี่ยเราต้องสู้กับมอน3ชุดนะครับโดยที่ก่อนจะเริ่มสู้ชุดแรกนะครับให้เราเนี่ยจุดคบเพลิงก่อนนะฮะซึ่งคบเพลิงเนี่ยมันก็จะแอบอยู่ที่แถวโขดหินนะครับให้ทุกคนหาดีๆนะครับก็จะหาเจอนะคบเพลิงมันก็จะคล้ายๆกับคบเพลิงตอนทำดาบทูชิตะนั่นแหละนะฮะนี่ฮะเป็นคบเพลิงนะครับทุกคนกดไปปุ๊บนะครับก็จะมีมอนออกมานะครับก็ให้เราฆ่ามอนพวกนี้ให้หมดนะฮะหลังจากที่ฆ่าหมดชุดแรกนะครับก็ให้ไปจุดคบเพลิงอันที่2นะครับแล้วก็อันที่3นะครับทำแบบเดียวกันเลยนะครับ นี่คือจุดที่ผมต้องไปจุดคบเพลิงจุดที่2นะทุกคนไกด์เนี่ยจะเร็วนิดนึงนะฮะทุกคนเพื่อให้คลิปเนี่ยรวดเร็วนะครับสำหรับจุดที่3ก็อยู่แถวโขดหินเหมือนเดิมนะครับกดไปนะฮะแต่ว่ารอบนี้นอกจากเราต้องฆ่ามอนแล้วนะครับก็จะต้องฆ่าบอสด้วยนะทุกคนหลังจากที่ฆ่าหมดทางห้องประตูก็จะเปิดออกนะครับให้เราเนี่ยเดินผ่านประตูออกไปเลยนะครับมันก็จะวาร์ปไปยังจุดรับ quest โอเด้งในตอนแรกนะฮะตอนนี้ผมก็สังหารบอสใกล้ตายแล้วนะฮะโอเคบอสน่าจะตายแล้วนะครับ ก็ให้ผ่านประตู ตรงนี้ไปเลยนะครับปึ๊บเราจะมาอยู่ที่จุดทำ quest โอเด้งนะครับจากนั้นให้ไปที่แท่นรับ quest ดาบชูชิตะนะครับทุกคนมันก็จะมีม้วนคัมภีร์ออกมานะให้เราเนี่ยเก็บม้วนคัมภีร์นะเป็นอันเสร็จนะครับฝั่งนี้ฝั่งต่อไปนะเป็นฝั่งยามะนะทุกคนก็ฝั่งฝานะฮะมาเริ่ม quest กันเลยครับรับ quest ที่1เสร็จนะครับเราต้องวิ่งไปบอสตีนะครับจนกว่า quest จะผ่านนะทุกคนซึ่งบอสที่ผมจะไปให้มันตีนะครับก็จะเป็นบอสช้างที่อยู่ไม่ไกลจากแมนชั่นนะครับผมจะ warp ไปที่แมนชั่นเลยนะทุกคนเพื่อความรวดเร็วฮะมาถึงแมนชั่นผมก็จะวิ่งไปหาบอสทางด้านซ้ายเลยนะฮะ ก็เป็นบอสที่ทุกคนเคยปราบมาแล้วนั่นแหละนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะประหลาดหน่อยนึงนะครับก็คือต้องให้บอสตัวนั้นตีเรานะฮะจนกว่า quest จะผ่านนะครับซึ่งผมก็ได้มาให้บอสตีอยู่2รอบนะครับมันก็จะขึ้นข้อความมานะฮะประมาณว่า quest ผ่านแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้ shard มานะฮะ ทีนี้ก็ให้เรากลับมารับ quest ที่2ของฝั่งยามะนะครับ quest นี้เป็น quest ที่ยุ่งยากที่สุดของ quest ทำดาบโอเด้งนะครับก็มันจะมีหมอกขึ้นมานะครับหลังจากที่กดรับ quest เสร็จนะครับซึ่งหมอกตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยหา monster ยากนะครับตัว quest เนี่ยจะให้เราเนี่ยไปปราบ monster ตามเกาะต่างๆนะครับซึ่งเป็น monster ที่มี mark สีชมพูไว้ที่ลำตัวนะฮะต้องสังเกตดูดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมองยากนิดนึงนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้ตกหล่นนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะทำ quest ยากมากครับผมแนะนำให้ใช้ผลประตูนะครับในการทำ quest นี้เพราะว่าเราต้อง warp ไปตามเกาะต่างๆนะเพื่อกำจัดมอนพวกนี้ให้หมดถ้าเกิดว่าเราตีมอนไม่หมดที่เกาะใดเกาะหนึ่งนะครับรับรองว่าเราต้องเช็คกันปวดหัวแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าตีมอนพวกนี้ไม่หมด quest ก็จะไม่ผ่านนะครับซึ่ง quest นี้ก็ทำผมเสียเวลาไปราวๆเกือบ2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะ มันมีมอนอยู่ชุดหนึ่งนะที่ผมหานานมากครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะฮะเพราะว่ามันอยู่ที่จุดรับ quest ดาบยามะนะทุกคนอยู่เหนือความคาดหมายไปเลยหลังจากนั้นก็ให้เรากลับมาที่จุดรับ quest ฝั่งยามะต่อนะครับ quest ที่3นะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะฮะซึ่ง quest นี้ก็จะให้เราอัญเชิญบอสเคียวออกมานะครับจากนั้นให้บอสเคียวเนี่ยฆ่าตัวเรานะครับให้เรามาที่เกาะกระดูกนะครับจะมีธงสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกไขว้อยู่ใหญ่โตนะฮะบน map เลยเห็นเด่นตั้งแต่ไกลนะครับเมื่อมาถึงที่นี่แล้วก็ให้ไปทางด้านซ้ายของสุสานนะฮะให้เราเนี่ยไปเจอ NPC ตัวหนึ่งนะครับสำหรับสุ่ม item สำหรับอัญเชิญบอสเคียวนะครับก็คือไฟควันดำนะครับมันต้องใช้กระดูกนะในการสุ่มซึ่งกระดูกเนี่ยเราก็สามารถหา drop ได้จาก monster แถวแถวสุสานนะฮะถ้าหากสุ่มแล้วไม่ได้ลูกไฟดำนะครับก็ให้รอประมาณ2ชั่วโมงนะครับเมื่อครบ2ชั่วโมงก็ให้เรากลับมาสุ่มใหม่อีกครั้งนะครับสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ลูกไฟฟันดำนะครับซึ่งใน quest เนี่ยผมได้สุ่มอยู่ประมาณ5รอบใหญ่นะครับหรือว่าใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงนะครับในการสุ่มนะฮะก็จะได้ลูกไฟจะมีควันออกมานะเป็นสีดำๆนะทุกคนแบบนี้นะฮะก็มันจะมีไฟอยู่2แบบนะทุกคนอย่าสับสนนะครับให้เราเอาไฟเนี่ยมาจุดที่จานคบเพลิงนะครับบอสก็จะออกมานะฮะ quest นี้ไม่ยากนะครับแต่ว่าต้องพึ่งดวงแล้วก็พึ่งเวลานะพึ่งพาการฟาร์มนิดนึงด้วยนะฮะจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ห้องบอสนะทุกคน ก็ผมจะเข้าทางด้านหน้าแล้วกันนะครับเผื่อว่าบางคนเพิ่งจะทำ quest นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ตามผมมาเลยนะกระโดดขึ้นไปข้างบนนะครับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จะเจอห้องบอสเคียวนะฮะทีนี้เราก็ให้บอสเคียวฆ่าเราให้ตายนะครับพอตายปุ๊บเนี่ยเราก็จะถูก warp ไปยังห้องบอสพิเศษนะครับคล้ายกับตอนทำ quest ฝั่งดาบทูชิตะนะฮะ ก็ให้มันฆ่าไปครับปึ๊บคราวนี้ก็จะถูก warp ไปแล้วฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องไปจุดคบเพลิง3จุดนะครับจะมีมอนออกมา3ชุดนะครับคบเพลิงก็จะอยู่ที่โขดหินเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่ามันแอบอยู่เราต้องหาดีๆนะครับนี่เป็นจุดแรกนะฮะมอนก็จะออกมานะฮะให้เราแปลงร่างปราบให้หมดเลยนะครับถ้าใครเล่นพระนี่ก็จะสะดวกหน่อยนึงนะครับทำ quest นี้ จุดที่2นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ และจุดสุดท้ายครับ คราวนี้ก็จะมีบอสผสมออกมาด้วยนะครับให้เราจัดการบอสให้เสร็จนะครับซึ่งก็ไม่ยากนะฮะ บอสก็ไม่ได้โหดมากมายอะไรนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเดินออกทางออกประตูไปนะครับประตูมันจะเปิดนะทุกคน ก็วิ่งเข้าไปเลยครับ ถูก warp มาที่จุดทำ quest ดาบโอเด้งเหมือนเดิมนะทุกคนให้เรามารับม้วนกระดาษฝั่งดาบยามะครับทีนี้ก็เสร็จแล้วเหลือแค่ quest หลักนะครับ quest หลักเนี่ยก็จะต้องใช้ shard ที่เราไปสะสมมาจาก6 quest ย่อยนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการรวมดาบทูชิตะและยามะเข้าด้วยกันนะครับให้เรามาที่แท่นตรงกลางนะครับให้เรากดที่แท่นตรงกลางนะครับมันก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับจากนั้นมันก็จะรวม shard เป็นเพชรสีแดงนะครับสำหรับเปิดประตูนะฮะประตูเปิดออกมานะครับจะมีบอสรออยู่1ตัวนะครับให้เราใช้ดาบทูชิตะหรือว่ายามะนะครับในการจัดการกับบอสตัวนี้นะฮะบอสตัวนี้ก็จัดการง่ายครับถ้าเล่นพระอะไรก็ง่ายไปหมดฮะให้เราจัดการฆ่ามันเมื่อเราฆ่ามันเสร็จดาบก็จะ warp มาอยู่ในมือเราหรือว่ามันเปลี่ยนดาบให้เรา auto นะฮะ จากนั้นนะครับมันก็จะกลายเป็นดาบโอเด้งนะทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นดาบโอเด้งแล้วนะครับระหว่างนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเป็นอันเสร็จพิธีนะทุกคนเราจะฆ่าหรือไม่ฆ่ามอนลูกสมุนก็ได้นะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ดาบโอเด้งมาแล้วนะครับเป็นดาบที่ทำนานมากยาวมากครับทำอยู่เป็นอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นดาบที่คุ้มค่ากับการทำนะเพราะว่ามันตีเร็วนะครับแล้วก็น่าจะโอเคกับการ PVP นะครับ PVE หรือว่าตีมอนนะครับก็น่าจะ ไม่เร็วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ